ขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก ทุกท่านครับ ญาติธรรม ทุกท่านครับ วันนี้นะครับกระผมบุญชูกมุทมาโนชครับ ก็จะขออนุญาตนำเอาเรื่องราวดีๆที่เป็นบุญกุศล ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า เพื่อเป็นการเผยแพร่พระศาสนานะครับ บางท่านอาจจะไม่มีเวลานะครับ ที่จะเดินทางมานะครับก็ขอให้ท่านนั้น ได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าก็จะได้ส่งข้อมูลข่าวสารนี้นะครับ ไปยังพี่น้องชาวพุทธนะครับจะได้มีโอกาสนะครับมา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยกันครับ แค่นี้ท่านก็ได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้นะครับ ที่วัดป่าสักคำ นะครับ ตำบล ท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ได้ สร้างงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ครับ โดยการปั้นพระเจ้าทันใจเก้าองค์ เก้าวันครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่มากครับเพราะว่าโดยปกติแล้ว ก็จะใช้วิธีการหล่อพระนะครับ การหล่อพระนี่ทำไม่ยากครับ แต่การปั้นพระเรียกปั้นพระสดนี่ครับ ยากมากครับ โดยเฉพาะ องค์ประธานนะครับ ก็เรียกว่า ปางเปิดโลก ก็จะเปิดดวงชะตาชีวิตของเรานะครับให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ปางปราบมารอีกแปดองค์นั้น ก็คือ มารต่างๆทั้งหลายที่จะเข้ามาชีวิตนะครับ ก็จะได้หมดสิ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้บอกกล่าวกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับผมก็นำมาถ่ายทอดและบางท่านเองก็คงจะมีความรู้อยู่แล้วครับท่านครับ ยังมีเวลานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ทราบข่าวแล้วนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า นี้นะครับ ก็มาร่วมทำบุญกันที่ วัด ป่าสักคำนะครับตามที่ผมได้ นำเรียนไปแล้วครับก็มีญาติธรรมต่างๆนะครับมาร่วมงานบุญกันมากมายนะครับ ก็
นี้แม่ชี
เป็นพลังบุญนะครับ
อภิญญาวินทชัย ซึ่งดูแลสำนักอยู่ที่เวียงป่าเป้านะคะ เชียงรายของหลวงปู่ทองสิริมังคโล วันนี้ได้มาร่วมบุญสร้างพระพุทธองค์ห้าเก้าพระองค์นะคะ ที่วัดป่าสักคำ จังหวัดพะเยา ด้วยอนุโมทนาบุญทุกบุญให้กับญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาร่วมกันทำนะคะ วันนี้ก็ได้เป็นพิธีใหญ่ค่ะ โดย เจ้าภาพใหญ่ คือคุณ ต้อนะคะ กับท่านนายพล นะคะ ได้มาเป็นเจ้าภาพตั้งจิตอธิษฐานเพื่อจะทำถวายอาจารย์เยถวายหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ได้ดูแลตรงนี้อยู่นะคะ ก็ให้ท่านนายพลกับคุณนานี่ได้มาสร้างกัน มิชีก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านด้วย ซึ่ง บวชไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ จะบวชเป็นถวายให้หลวงปู่ก็เลย ได้มาสร้างตรงนี้สืบต่อเนื่องจากหลวงปู่นะคะ เพื่อทำถวายหลวงปู่ แล้วก็ให้ญาติโยมทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทุกคนมาร่วมบุญกันนะคะ ก็บุญอะไรก็แล้วแต่ที่ ท่านนายพลกับคุณนายได้ทำและแม่ชีได้มาร่วมบุญครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกผู้ทุกคนที่เป็นเจ้าภาพที่ได้มาและไม่ได้มานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญเอานะคะ
ญาติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ ตามที่ท่านได้เห็นแล้วนะครับ บทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ มามีส่วนร่วมนะครับ ในงานมหาบุญในครั้งนี้ครับ โดยเฉพาะเรื่องของบายศรีนั้น ก็ได้ประดิษฐ์ยิ่งใหญ่สวยงามนะครับ ก็เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ใช้รถสิบล้อจำนวนหลายคันเลยทีเดียวนะครับที่ขนเอาอุปกรณ์ต่างๆนี้มาด้วยครับ สรุปนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงของ New Normal ก็ขออนุญาตที่จะเรียนเชิญพี่น้องนะครับ มาร่วมทำบุญมหาบุญปั้นพระเก้าวัดครับ วัดป่าสักคำ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาครับ มีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ท่านใดที่ว่างเว้นนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ จะร่วมบริจาคตามมากน้อยตามกำลังศรัทธาครับ บุญชูกมุทมาโนช รายงาน